ยังบ่ฮอดร้านซินดาดเทื่อเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
งานห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์พี่น้อง
ต่อไปก็ห้างอันพักสั้นตัวนั้นห้างพักสั้น
นี่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เด้อ มาเลาะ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  มาเลาะกำแพงนครเวียงจันทน์ตอนกลางคืน
ที่จะเอารถจักรมาแม่นบ่
แม่น
ไปง่าย เอออาร์ตรถใหญ่
ดีแต่เอารถจักรมาขี่พี่น้องค่ะ เอารถใหญ่มาดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูดูดูนำกันว่ารถมันหลายส่ำใด ว้าย
คนออกเที่ยว
เออ เอารถน้อยมาดีที่สุดเนาะ เข้าตัวเมืองใหญ่ คันถ้าเอารถใหญ่มายากเนาะเพื่อสิได้ไปเนาะ
เพื่อสิฮอดเพื่อสิได้ไป
โอ้ย
จอดแต่บ่มีคนจอดเป็นแออัดโอ้โฮมันรถจอดแคมทางเด้แล้วมันครบวงจรเลยเด้อยู่ไหนอะ
ตัวนี้เป็นห้างเนาะ เพิ่นมาห้าง
ห้างเปิดใหม่
ตัวที่เปิดใหม่เนาะ ภาคสั้น ภาษา ภาษาลาวว่าภาคสั้นเนาะ และอยู่ในนี้มันครบวงจรเนาะ เป็นห้างเนาะ เป็นห้าง ครบวงจรอยู่ทางใน เห็นบ่พี่น้อง ภาคสั้นเวียงจันทน์ ครบวงจรเลยอยู่ในเนาะ รถติด รถติด แต่ย้อนแต่ขี่รถจักรมาเนาะ นี่เพิ่นเปิดงานหยังอีกเนาะอยู่นี่เนาะในห้าง
เออ
ครบวงจรเนาะห้างเนี่ย
เบิ่งนี่แฮ่งเน่งบ่ได้เลย <laughs>
รถหลายแท้ๆพี่น้อง ยังมาหลายหลายกระเดกกระดอ เอารถใหญ่มาแล้วบ่ได้ไปไสเอารถจักรมาเนาะ เอารถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์มาไปสบาย แซกตุนแซกพีปานวัยรุ่น ถ้าเอารถใหญ่มานี่ไปยากขนาดเลย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เข้ามาเข้ามา คันคันรถน้อยเนาะยังไปยาก แต่ต้องทำใจเปลืองน้ำมัน <laughs> เปลืองน้ำมันก็สร้างมันว่าซานสองไอ้น้องประกันเลาะตัวเมืองเวียงจันทน์เอารถมอเตอร์ไซค์เลาะ
ค่ะ คือเบื้องนี้บ่มีรถ
รถหลายรถหลายพี่น้อง
เออวิทย์แล้วบัดนี้ค่ะ
ไป
วิทย์อยู่บงหานซื่อ
ไป
เพราะว่าลองแล้วบัดนี้ โอ้ยเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมา ได้บ่
อ่า มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดหานซินดาดแล้ว มาฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
เตรียมฟังรถคือเก่า
เข้าหานฝากรถฝากรถไว้ซะก่อนเนาะ
นัดตัวหมู่ ทำโฆทำโฆษณาให้เขา
ซินดาดโตหมู
เอาก็ได้
มาหานซินดาดโตหมูนี่ไปฝากรถก่อนเด้อพี่น้อง กำลังสิขึ้นไปหานซินดาด
จานนะอยู่บ่ เอาได้ลงออกดิ
ไป
อันนี้มันเขาซ้อนหนึ่งมาเลย
เข้าไปฝากรถ เรียบร้อยแล้วเนาะ สิมากินแต่ท่านเป็นโรงแรมเวียงจันทน์ โรงแรมหยังวะ เวียง เวียงจันทน์หยัง บ่เห็นหง
ค่าช่วงแม่นบ่ แม่ของ
แม่ของ
เพิ่นอาจจะลุมยังเห็นแต่ถึงกันบ่เห็น
อ๋อ เวียงจันทน์แม่ของเนาะ ตอนหน้า เป็นโรงแรมเวียงจันทน์แม่ของ ตอนหน้านี่แหละเนาะ ตอนหน้าโรงแรมเวียงจันทน์แม่ของ เอฟซี
อยู่เดินไอเต็ก
อยู่เดินไอเต็กเนาะ อยู่เดินไอเต็ก น้อยทีเคมาไอเต็กเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ มากินซีนดา กำลังสิย่างเข้าไป นี่ไง ซินดาโตหมู กำลังมาฮอดพี่น้อง กำลังมาฮอด กำลังย่างเข้าไป ร้านซินดาโตหมูนี่ไง ตัวนี้เป็นร้านซินดาโตหมูอยู่ ซินดาโตหมูอยู่ไอเต็กเนาะ อันนั้นเป็นขั้นไดทางขึ้นน้อยทีเคกำลังสิขึ้นเนาะ กำลังสิขึ้นชั้นสองไปกินซินดาโตหมูอยู่ อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง ที่ลุ่มนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง อยู่ไอเต็กเนาะ น้อยกำลังขึ้น มาฮอดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวจะโตให้ค้าแบบนึง
เอาเอาแถวแถวแถวนี้ก็ได้ คนหลายอะไรพี่น้องยังยังโต๊ะเต็มมาเลยยังคน
เต็ม
จัดโต๊ะให้เนาะ
เดี๋ยวมีคนมาหาเราเนี่ย ไอ้ไอ้โหห้าโมงก็ให้เราฮอตแล้วกันในเกิดน้อง
คนกำลังจัดโต๊ะให้เนาะคนเต็ม อันนี้เป็นทานอาหารซินดาโตโมอยู่ไอเต็กชั้นสอง
ตัวอยู่ไหน
อยู่ไอเต็กชั้นสองเนอะ
เออพอดีเขาทาน
กำลังซุกเนี่ยมาฮอดหาซินดา ไอเต็กเลยเนาะ
ไอเต็กไอเต็ก
ฮอดไอเต็กแล้วซินดามันสุดคันสิเว้าแหล่เพิ่นเก็บเป็นหัวคนเนาะหัวคนละห้า
ห้าสิบเก้าพัน
ห้าสิบเก้าพัน
ก็คือร้อย ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทต่อคนหนึ่งกินกินมดมีพี่น้องกินจนอิ่มกินกินจนพ่อเองเนาะ ร้อยสิบบาทมาเด้อ อาหารนี้สิมีตามสั่งเลยสั่งได้ทุกประเภทเนาะ อาหารทะเลมีครบทุกอย่างเนาะ อันนี้อาหารชิ้นเล็ก
สามสัน
ชิ้นเล็กเอาสามสันมาก่อนเนาะ จะมีปลาหมึกแต่กับกุ้งเล็กน้อยเนาะอันนี้เป็น อันเริ่มต้นเริ่มต้น เริ่มต้นเนาะ
โอเค
เริ่มต้นมาก็สิประมาณนี้ มากับน้องสาว อาหารชิ้นเล็กเนาะ มาเด้อ สองคนก็กินได้ น้องสาว สองคนก็กินได้ว่าซักเนาะตอนต่อไปมันสิหมดซ้ำใดเนาะสองคนเนาะ สามคน มากินจิ้นดาดูไอติมเนาะชั้นสองจิ้นดาโตหมูจิ้นดาโตหมู มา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  ได้หมูแล้วอีกคนหนึ่งสามคนเนาะ สามคนก็กินได้เนาะ ก็แพงแล้วโต๊ะคือหนึ่งงาม โต๊ะคือหนึ่งประมาณสามสิบกว่าบาท สามสิบกว่าบาทต่อคนเนาะ ดาดกินดาหมูกระทะหมูกระทะพี่น้องมามา มามามากินหมูกระทะแล้วมาที่เจเด้ออยู่ไอเต็กเนาะเวียงจันทน์เวียงจันทน์ มา เอฟ ซี ทุกคน คลิปนี้ ท้องไงเด็กนะ มาเด้อมาเด้อกินหมูกระทะอยู่ไอเต็กเด้ออยู่เวียงจันทน์เด้อมากับน้องสาวสองคนซินดาอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยเอิ้นว่าหมูกระทะเนาะ โคตรแซ่บพี่น้องผู้หนึ่งสามสิบบาท สามสิบบาทเนาะผู้หนึ่งสามสิบบาทมาเด้อ มาคนนี้คลิปนี้น้อยทีเคขอโจ้ไว้เท่านี้เนาะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้อยทีเคแน่ บ๊ายบาย